สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โผล่เม้นสั้นๆ ได้ใจความ มิ้นต์ชาลิดาโผล่คอมเมนต์สั้นๆ กลางไอจีคิมเบอร์รี่ หลังหมากขอแต่งงาน ต้องบอกว่าล่าสุด มิ้นต์ชาลิดานั้นได้โผล่คอมเมนต์กลางไอจีคู่รักของวงการไทย คิมเบอร์รี่ หลังหมากปริญขอแต่งงาน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักของวงการบันเทิง เมื่อหมากปริญได้ประกาศข่าวดี ขอแฟนสาว คิมเบอร์รี่ แอนโวเทมัสแต่งงาน ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ท่ามกลางสักขีพยาน อย่างคู่รักอีกคู่ อย่างณเดชน์ญาญ่า โดยงานนี้หมากปริญก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า "We decided on forever ใช่ครับ ผมพร้อมแล้ว และเราพร้อมแล้ว @คิมเบอร์รี่ คิมเบอร์รี่ ขณะที่ทางด้านคิมเบอร์รี่ก็ได้โพสต์เช่นกันว่า "I say yes to my best friend and the love of my life @หมากปริญ อีกทั้งงานนี้ต้องบอกว่าหลายคนต่างเฝ้าลุ้นและจับตามอง เมื่อหนึ่งในเพื่อนสนิทอย่าง มิ้นต์ชาลิดานั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์กลางไอจีคู่รักของวงการไทย คิมเบอร์รี่ หลังหมากปริญขอแต่งงาน โดยมิ้นต์ชาลิดาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกลางอินสตาแกรมระบุข้อความว่า Congratulation ซึ่งหลังจากนั้นเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของมิ้นต์ชาลิดาอย่างมากมาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ